สะพานประวัติศาสตร์ท่าปาย สร้างขึ้นสมัยสงครามโลกครั้งที่2โดยกองทหารประเทศญี่ปุ่น เพื่อใช้ลำเลียงเสบียงและอาวุธไปยังประเทศพม่า ปัจจุบันได้กลายเป็นแลนด์มาร์คของอำเภอปาย สามารถเดินชมวิวและถ่ายภาพบนสะพานได้ครับ กองแลน หรือปายแคนยอน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เกิดจากการทรุดตัวของดินบนภูเขา และถูกกัดเซาะเป็นร่องลึกคล้ายหน้าผา เป็นบริเวณกว้าง ทำให้ที่นี่กลายเป็นจุดชมวิวที่สวยงามของอำเภอปายอีกที่หนึ่งเลยครับ ปางอุ๋ง สถานที่ท่องเที่ยวที่ถูกขนานนามว่า สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทย บรรยากาศธรรมชาติรายล้อมไปด้วยต้นสนสูงใหญ่ และอ่างเก็บน้ำที่นิ่งสงบ ทำให้ที่นี่มีอากาศที่เย็นสบายตลอดทั้งปี บ้านรักไทย เป็นหมู่บ้านชาวจีนยูนนาน รายล้อมด้วยภูเขาและแม่น้ำ บรรยากาศที่นี่สวยงามเหมือนอยู่ต่างประเทศเลยครับ และอากาศที่นี่ก็จะเย็นสบายตลอดทั้งปี ส่วนเรื่องอาหารมาถึงที่นี่แนะนำให้ทานขาหมูหมั่นโถ เพราะเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของที่นี่ และอีกอย่างที่พลาดไม่ได้เลยก็คือ ชา ชาที่นี่หอมมากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของพวกเราด้วยนะครับ